สวัสดีครับ นี่ฮะสวัสดีครับ กินข้าวหรือยังกินแล้วครับ Hello from America พี่นนท์สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ เสียงหายเหรอ เจ็บคอฮะ เสียงไม่ค่อยมี พรุ่งนี้ fitting เก้าโมง จะนอนแล้วครับ แต่ขอมาฝากทุกคนก่อน อากาศเริ่มหนาวดูแลสุขภาพด้วย มาช่องสามอีกไหมคะ ถ้าพี่ๆให้ไปก็ไปครับ สวัสดีค่ะเก่ง from ไต้หวันนะ สวัสดีครับ Please say hi to me. พี่ฝ้ายสวัสดีครับ พักผ่อนพักผ่อน ก็วันนี้มาฝากทุกคนนะครับผม พรุ่งนี้มี fitting นะ เขมจิรานะครับ ฝากทุกคนไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเจมส์ ก็ฝากทุกคนมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้เก้าโมงนะครับ ก็ฝากมาเล่นเทรนด้วยนะ Hello from กาฬสินธุ์ Hello ก็นะครับ ฝากด้วยนะครับผม ก็มารอดูกันว่า น้องเข็ม พ่อครู พี่เจต พี่ชาญนะครับ พี่ลำพึง หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม จะขลังแค่ไหนนะครับ ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยได้ฮะ สู้ๆครับพ่อครูขอบคุณครับพี่ชาย ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผม มีใครอีกเนาะพรุ่งนี้ ต้องรอดูครับ อาจจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ตัวละครลับอะไรแบบเนี้ยฮะ ก็รอดูว่าจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวสอนไปดูไป train ไปพ่อครู ได้เลยฝากด้วยนะครับ เออ tomorrow ผีในหม้อ fitting ด้วยไหมคะ ก็ถ้าว่างนะครับ ก็มา fitting ด้วยกันได้นะ ก็ใครจะใส่ชุดอะไรในฉากก็เตรียมกันเองนะครับ ทางทีมงานไม่ได้มีงบให้นะครับ ก็ฝากช่วยเหลือตัวเองเนาะ ใครแบบคิดว่าตัวเองจะเข้าซีนไหนนะครับ ก็ฝากเอาแบบ เอาแบบอย่ายอมอ่ะ อย่ายอมผีตนอื่นในหม้ออ่ะ ก็ ก็เราก็ลูกพญานาหมื่นอ่ะ ก็อย่ายอมแล้วกันนะครับไปเรื่อยมาก อย่าท้านะพี่เก่งได้ได้ อย่ายอม อย่ายอม เข็มจีราต้องตื่น ได้ได้ไม่ยอมติดเรียน ตาเปลือมากนอนได้แล้ว W from Cambodia วันนี้พ่อครูเจอน้องตะเบนไหมครับ ไม่เจอครับวันนี้น้องมีงาน รอดู vlog ด้วย รอดูเลยฮะ อยากจะบอกว่า vlog เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งคลิปที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ ก็น่าจะทุกคนน่าจะชอบกันนะ เพราะว่าไปหลายวัดเลยนะครับ ใครสายมูสายแบบขอพงขอพรอะไรแบบเนี้ย ก็รอดูได้นะครับ พี่เก่งแวะน้ำปิง ปิงน่าจะนอนแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณน้าสายเสมอได้ไหม ไม่ได้ฮะ ต้องสายบุญครับ Hi พี่เก่ง from Philippines Hi ง่วงแล้วพี่เก่งก็นอนได้แล้ว โอเคครับสวัสดีครับพี่ชาย พี่มี่สวัสดีครับ คิดถึงครับน้องชายคิดถึงเหมือนกันครับพี่ชาย อยากไปเตะบอลด้วยแล้วเนี่ย I'm waiting when you will visit Myanmar. Okay. Promise. Please say hi Myanmar. Say hi Myanmar พูดว่าอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะ มิงกะลาบาหรือเปล่า ถูกไหมอ่ะ Hope you miss you someday. Okay. มิงกะลาบา มิงกะลาบา โอ เอ็ม จี you driving me crazy. ขนตาสวยมาก ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ยัง move on จากจริงนะไม่ได้เลย จริงเหรอ ไม่เป็นไรที่แฟนคลับพร้อมใจบอกให้ศิลปินไปนอน เห็นคลิปนั้นไหม คลิปไหนครับ แท็กมาได้นะ Have a good night. อย่ากระพริบตาบ่อยหนูหนาว ทุกคนปะแลดแปลว่าอะไร หล่อ เสียงแหบมีเสน่ห์ไปอีก เจ็บคอครับ เงยหน้านิดนึงอยากสบตา ได้ครับ โอ้ คุณซีพฤกษ์พาณิชย์ สวัสดีครับพี่ชาย ดื่มน้ำเยอะๆ มาจากลาว สบายดี สวัสดีครับ โอ้ คนดังมาดู ซินเจ้า เต็งไม่นอนหรอ ยังไม่นอนครับ ก็จะนอนละ เก่งเพิ่งนอนตอนเย็นไปแต่ก็ จริงๆว่าจะนอนต่อละแต่ เหงาไง มาฝากทุกคนก่อนนะครับ กลัวทุกคนไม่ตื่น พี่สาวแบบเราเรียกพี่พีมได้ไหมคะ เรียกพี่พีมหรือพี่เก่งก็ได้ครับ หนาวเราปากสั่นฟิลเตอร์จ้ะ อันนี้ตลกละ อันนี้เราเราตลกละ เราตลกแล้วนะ เราดูเข็มจีราเลยนะดูมาก เฮ้ย ไกด์ขอบคุณมากเลย เจอกันมีดญี่ปุ่นนะ go go Japan โอเคฮะ เจอกันครับ พี่เก่ง so cool yeah I'm cool I'm คุณครู I'm teacher ไง คิดถึงจริงนะจังครับ คิดถึงเหมือนกันครับ เออ เอาเหอะ ปีใหม่เก่งมีงานเขาดาวที่ไหนไหมคะ เออ น่าจะยังไม่มีนะฮะ ติดต่อได้นะ ใครจ้างงานนะครับ ติดต่อ Domundi ได้นะครับ เก่งมีวิธีทำให้หายเหงาไหม จริงๆมันก็หลายมีหลายวิธีอะ วิธีแรกเราก็ต้องแบบหาอุปกรณ์ การจับมาก่อน พอหาอุปกรณ์การจับได้เราก็ไปหาแหล่ง หาแหล่งของเหา พอหาแหล่งของเหาได้ก็ เราก็จะจับ เหามาหงาย แล้วเราก็จะหายเหงาครับ เพิ่งโดนพี่เก่งตกจากงานแมคโครเลย I can tell you how much I want to see you succeed. Thank you ครับ แนมุกเจนซี พูดภาษาไทยห้ามุกเต็มสิบ คนไทยที่แท้ทรู มุกลุงมาก ก็มันก็เห็นไอ เห็นเด็กๆเขาเล่นกันอะ แหล่งของเหาคือที่ไหน เหาก็น่าจะอยู่ เหาอยู่ไหนอะ คือ คือช่วงนี้ไม่ได้เหงาไง ก็เลยหาเหาไม่ได้ เฉียบ คิดถึงจริงนะไหม คิดถึงครับ อยากให้ลงแพลตฟอร์มเร็วๆล่ะ อยากดูซ้ำ ในช่วงนี้ก็เป็น timing ของพ่อครู ช่วงนี้เป็น timing ของพ่อครูแล้ว เก่งชอบมากเลยนะ ที่แบบ ที่เห็นพ่อครูน้องเข็ม เจดพี่ชาญอะไรแบบนี้ทุกคนแบบเอามาตัดเพลงอะไรแบบเนี้ย แล้วล่าสุดวันบวงสรวงใช่ไหม แล้วเก่งไปเห็น เห็นรูปหนึ่งที่แบบเหมือนเก่งเป็น เป็นพ่อครูแล้วแบบ แล้ว แล้วเจดแบบเดินตามหลัง แล้วสวัสดีอะ ตลกมากอันนั้นอะ เวียดนามลงโรงหนังจริงนะช่ำ I'm eating as one so I can listen Thai very well. พอมีวิธีให้เลิกคิดถึงเก่งไหมครับ โอ้ย อันนี้ยากนะ น่าจะเลิกคิดถึงไม่ได้อะ เห็นเหมือนกัน บักเจดครับพ่อครู ใช่ มันมีรูปหนึ่งที่เหมือนเก่งเป็นสอสออะที่เดินแล้วแบบบักเจดแบบไหว้อะข้างหลังอะตลกมากอันนั้นอะเฟิร์สแบบเฟิร์สเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นเจด เดี๋ยวกำลังเลิกงานรอแป๊บนะพี่เก่ง เฮ้ยทำงานดึกนะทำงานอะไรอะ จะไปนอนไปละดาราเล่นหมู น้ำปิงทวิตใช่น้ำปิงทวิต ไม่เข้ามาดูเลยเนี่ย เป็นโฟร์แมน คิดถึงจัง เราสู้ไม่ไหวเราง่วง เหมือนกันนะ แน่ถึงเวลานอนของเก่งละ ก็ขอฝากเข็มจีราด้วยนะครับ พรุ่งนี้มี fitting นะครับทุกคน เก้าโมงเช้านะครับ ก็ ใครว่างนะ ก็เกือบเกือบ สองพัน คนนะครับ ก็ใครว่างนะพรุ่งนี้ก็ ฝากนะครับ ฝากมาให้กำลังใจ แก๊งเข็มจีราด้วยนะครับผมทุกคนก็ หวังว่าพรุ่งนี้จะออกมาดีนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรนะ ก็ฝากมาให้กำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ รอปั่นทวิตอยู่ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วเจอกันครับ ขอบคุณมาก ฝันดีครับ